เขาเล่นอยู่นี่กรรมการออกอยู่นี่
มาแล้วครับ
ตาก็เห็นน้ำกันอ่าบ่ว่ากัน
พระเอกใหญ่อีกค่ายครับผม แอ๊ดเทวดา อยู่สำโรงแพ้นะครับผม อยู่สำโรงแพ้เมื่อวานหยุดนะครับผมมื้อนี้มาแก้มือจากสำโรงนะครับผมสิแก้มือได้บ่นะครับ อยู่สำโรงตัดซากนะครับผมบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นหลังเมฆนะครับผม ขึ้นงามๆไปไปเข้าเมฆนะครับผมออกมาตัดซากนะครับ แต่มื้อนี้จะเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมได้เห็นแน่นอนครับ
กับพี่น้องเส้นบันเดียทุกค่ายบังไฟทุกค่ายทุกคณะที่สมัครรายการชิงเงินชิงเงินล้านนั่นให้พี่น้องติดตามทางเฟซด้วยท่านเด้อนะเปิดที่ไล่สดให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องฟังกับรับทราบนะครับ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนล็อกหางนะครับผม
เดี๋ยวเมียเจ้าจะให้
ทางสราชวงศ์ก็มาขึ้นซอยนะครับผมเนื่องจากแอดเทวดามาหน่อยคนนะครับ
กับทางจ้อยเจริญมาเอาก้อยวัวเด้อทางเพื่อนหมาจอกกับมาเอาก้อยวัวเด้อจังไดยังหมอมากินก้อยหมาจอกบอกกันโอ้ยกลุ่มควันบังเด้อทั้งที
มือน้ำก็เป็นพี่ชลีเปาคือเก่านะครับผม
สัญญาณนะครับสามสองหนึ่งไปให้มันยืนอยู่หันละ ไปลูกมา ไป การเดินทางดีมากๆ
โอ้ย
ปลายสิบคะแนน อึ้งขันบังแรก โอ้ข้อโจข้อเชิด
จำ จำคำกันแก้ว
แชมป์เงินล้าน บ้านเรา
แอ๊ดเทวดา โยกได้แล้ว
เอ้ยโบกงามโบกง่าย
หลายดอกหางแบบเดียว
บ่เห็นเลยครับในกล่องครับ บินสูงแฮงครับ เห็นเห็น เห็นน้อยๆหนึ่งครับผม
วางหางเรียบร้อย
หางดี
เบิ่งกันไปเรื่อย
ๆดูกันไปเรื่อยๆครับ
เบิ่งส่งคือจังมันเผาหลายนะครับ
กับดากขาดเด้อดากบานเรื่อเวอร์ได้กำเลย
ดากบานนะครับผม
เป็นกลางๆเลยนะครับ
ก็เป็นลูกไฟที่รูปลักษณ์รูปแบบ เป็นลูกไฟจงจ้วงท่าน อ่ะสรุปแล้วพี่น้องเห็นเรือนี่นะมันสีบีเวิร์นบีเวิร์นนะครับ เรือแบบขาดโซ่ไปบ่มีคนนางน้ำนั่น
หางกระโกงอยู่เลย
ครับ
เราสอดหลายครับ
เนื่องจากบังไฟบางนี้เป็นบังไฟที่เผาหลาย บ่มีแนวต้านลม หัวทิมทิมหัว เบิ่งกันไปน้ำเพื่อมันได้เกิบเด้อเกิบมันบ่สูง เจ็ดสิบพันไป
บังไฟเล่าสอดเบิดนะครับผมเป็นแบบเดียวกันกับอยู่สำโรงนะครับผมแต่
แปดสิบพัน
แต่สำโรงตัดสากเลยครับผมอันนี้เป็นเหล่าสอดนะครับผมสอดเบิดเบิดบังเลยครับ
โอ้ยไปไปมามา สามร้อยหน่อยๆนะครับ นะบว่ากันทำดีที่สุดแล้ว
หกสิบ สี่ร้อยสิบ
ก่อยโยกก่อยลดระดับลงช่องพ่อดิบพอดี ยังทำเวลา ตามลงมา ตึม สามร้อยห้า สามร้อยห้าคะแนน
สามร้อยห้าคะแนนครับผมแพ้นะครับผมแก้มือบ่ได้แก้มือบ่สำเร็จนะครับผม เมื่อฐานนี่คือสอราชวงศ์นะครับผม มาเพื่อแก้มือครับผม
นะ
สิแก้มือได้บ่นะครับมื้อนี้
ได้สองนาที หนักง่ายนะเจรับจอบนะครับ
ครับ
ฟังจาก
บอกกันยังว่ามันค่อยล่ำมา
ตกใจใจเลยหลาย โชว์ไขหมันมัน ขอยิงเงิน ตัวแก้วแววเสียงกันเสียงขับร้อง กับแก้วเหลือเกิน ลิลลี่หัวล้านเรียบร้อยพอละ ไปแล้วนะ กับต้องอ่าช่วงที่วินาทีสุดท้ายที่ อ่าพอได้ให้สัญญาณนี่ล่ะมันเป็นช่วงที่ยื่นนั่นยื่นนี่ให้กันและกัน ขออนุญาตจะได้เด้อ ขอทีมงาน สอราชวงศ์ จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
สายลงมา ลายหางอยากแกงๆแต่ก็ไปได้ดีนะครับ การเดินทางดีมาก
สุดยอดครับผมการเดินทางมื้อนี้
ตรงลามตรงเปียด
รอเบิ่งว่าสิวางหางแล้วเบาบ่นะครับ
ลามตา
แต่ว่าช้างนั้นบ่ตีเงินนะครับผมเนื่องจากราคาสูงแฮงครับ
กับยังไม่ได้เวลาท่านกำลังได้สามสิบเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ อ่ะเริ่มโยกหาหมองนอนนะครับถ้าหาสิบน้ำเด็กเอ๊ะย่ำนั่นนั่น สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบเบรกแล้วครับ นั่นพี่น้อง
โน้มตัวไหลลงมาเล็กหน่อยนะครับผม แต่ก็น่าจะบ่ใช่ปัญหานะครับผม แต่ว่าเรื่องการบินน่ะสุดยอดแล้วครับผม
หางดี เดินกันไปมา
กับระบบการเผานะครับระบบการเผามีปัญหาบอเบิ่งกันไปน้ำเด้อ เพราะบางไฟมันเป็นหุ่นที่เผาหลายกันตัวเด้อ
มื้อนี้เป็นจังไดครับมื้อนี้
ครับสู่เต็มที่ครับรอแต่โชคแต่หมานครับโปรดติดตามครับเชียร์น้ำกันครับพี่น้องครับ
เผาแล้วก็มีกันนะครับ
เนี่ยครับพระเอกใหญ่ของเฮานะครับผม พระเอกใหญ่ในงานของมื้อนี้นะครับ ทางทีมงานสู่เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับผม
น้ำหนักลงยุบปลายหางนะครับ
อืม อืม
อ้าวน้ำหนัก ลงมาหา
โอ้ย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 
เนื่องจากเป็นบั้งไฟที่เผาหลาย
อืม
ฟังยาวๆนะครับผม
อืม
เริ่ม
จากหันลงมาหอดพื้น มันสิมาเสียนิสัยอยู่จุดไหนเบิ่งเอานะครับ
เริ่มกวนแล้วนะครับ
สร้างบทต่อยนะครับแต่สู่เต็มร้อยนะครับผม
เลยปลายหางเป็นโลเหลือง
หนึ่ง
ตอนนี้ปลายหาง
สองนาทีผ่านไป
ปลายหางย่อนๆนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเสียบหรือบอนะครับ
วนไปครับวนไปเรื่อยๆ
ๆวนไปเรื่อยๆลูก
เดี๋ยวรอฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับผม
กับคำว่าเสียบกันเป็นไฟนะครับเพราะว่าบั้งไฟไทยปลายหางเป็นเรียบลงฟ้า
ดากสอดนะครับดากบาน
ในรูปลักษณ์แบบนี้ อ่า กับทาง แผนกฟันธง
บ่ผิดบ่ผิด
ฟันธง เบอร์ห้าสิบนะเบอร์ห้าสิบตัวเดียวท่าน คุณ ครับ เบิ่งกัน สี่สิบผ่านไป บายใจนะครับบายใจท่าน
อืมตอนนี้ไม่เสียบ
เออ ยังทำไม่ได้ ตามลงมา ท่านครับ สามร้อยห้าสิบสาม
สามร้อยห้าสิบสามคะแนนครับผมทีมงานของสราชวงศ์นะครับผม ถึงสร้างสิบตีกับ สู่เต็มร้อยครับผมเป็นหมอกไฟเผาหลายนะครับผมเล่าสอดเบิดนะครับผมใส่หางเป็นตัวนำเล็กน้อยนะครับผม
โอ้ อ่ะ ครับนี่คือการแข่งขันนะครับ การแข่งขันไฟ
สู่ไม้บางนาครับผมมืออื่นนะครับผม
แข่งได้